ฮะ คิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดแกแล้วไง ว่าแต่กระเป๋าแกนี่มันคุ้นๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าดิคุณ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
คุณเป็นไรไหม ลุกก่อน โอ๊ย ผมขอโทษนะเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าคุณเดินระวังหน่อยก็ดีนะคะ คุณเดินแย่กว่าฉันที่ตาบอดอีกอะ
ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือว่า คุณจะไปไหนครับ
ฉันจะกลับบ้านนะคะ
อ๋อกลับบ้านบ้านคุณอยู่แถวไหนล่ะครับ
บ้านฉันอยู่ซอยข้างๆนี้เองค่ะ
อ๋อ บ้านผมก็อยู่ซอยข้างๆเหมือนกันเดี๋ยวผมไปส่งไหม
ก็ได้ค่ะ
คุณครับ เมื่อกี้คุณเห็นคนสะพายกระเป๋าสีดำกับใส่โม่งสีดำไหมครับ
อ๋อ ผมเห็นวิ่งไปทางนู้นนะครับ อ๋อตรงนั้นไงครับตรงนั้นอ่ะ
อ๋อครับ
ต้นไม้ครับ
ผมครับผมว่าครับ
ครับครับ ไปคุณ มาเดี๋ยวผมช่วย คุณครับ บ้านคุณใช่เลขที่55ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อไปเข้าบ้านกันเถอะครับ
เฮ้ยแกเป็นใครอ่ะ แล้วนี่ แกเป็นใคร มากับน้องสาวฉันได้ไง
พี่เฟียสเขาแค่มาส่งหนูเฉยๆค่ะ
มาส่งงั้นเหรอ แกหวังจะทำไม่ดีมีร้ายกับน้องสาวฉันสินะ
ผมเปล่านะครับ ผมแค่เห็นน้องสาวคุณตาบอดแล้วก็เดินอยู่คนเดียวอ่ะ ผมก็เลยมาส่ง
ฮะ คิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดแกแล้วไง ว่าแต่กระเป๋าแกนี่มันคุ้นๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าดิคุณ
นี่ไง ฉันว่าแล้ว แกมันเป็นไอ้หัวขโมยที่จะมายกเขาบ้านฉันสินะ ใส่หัวออกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาลากคอแกออกไป
ใจเย็นๆก่อนนะครับคือมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ คือว่า
ที่พี่ชายฉันพูดเป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
ไม่จริงนะครับคือผมอธิบายได้นะ เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนั้นน่ะผมคิดจะเป็นขโมย เพราะว่าผมตกงานครับ ตอนนั้นผมมืดแปดด้านมากเลย แล้วผมก็มาเจอบ้านคุณเนี่ย ทีแรกผมกำลังจะขโมย แต่ผม ไปเจอคุณ คุณที่กำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอ่ะ ผมก็เลยกลับมาคิดทำไมวะ ว่าทำไมตัวเองยังมีครบทุกอย่าง แต่ตัวเองทำไมถึงเลือกทางที่ผิด
เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ
ผมเสียใจจริงๆนะครับ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆผมขอโทษนะครับ
ดาวนี่ อย่าไปเชื่อที่มันพูดนะ คนมันเป็นโจรยังไงมันก็เป็นโจรมันยังค่ำ
เอาน่ะพี่เฟียส หนูขอฟังเขาพูดต่ออีกหน่อยได้ไหมคะ หนูว่าน้ำเสียงเขาน่าจะเป็นน้ำเสียงที่จริงใจนะคะ
ดาวนี่ ไม่ฟังที่พี่พูดแล้วงั้นเหรอ อย่าร้องไห้มาหาพี่ที่หลังแล้วกันนะ
คุณคะ แล้วฉันจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าคุณกลับตัวกลับใจแล้วจริงๆอะ
คุณครับ ผมขอโอกาสให้ผมพิสูจน์ตัวเองได้ไหม นะครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันจะลองให้โอกาสคุณดูนะคะ
ขอบคุณนะครับ ที่เชื่อผม ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังนะ ไป เข้าบ้านเถอะครับ น่ากินมากเนาะ
เราทุกคนผิดพลาดกันได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราทุกคนก็สมควรได้รับโอกาสในการปรับปรุงตัวเช่นกันค่ะ ชีวิตคนเรานะคะ อาจจะมีคนดีๆเพิ่มเข้ามาก็ได้ ถ้าหากว่าเรารู้จักให้โอกาสคนค่ะ
หากทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่เพจละเมอ ชาแนล ด้วยนะครับ
วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
ขอบคุณครับ